Morning ค่ะ Morning
สวัสดีครับทุกคนตื่นแล้วโอ้ย ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดธันวา วันสุดท้ายของปีแล้ว วันนี้ฟีฟ่าจะมาทำ vlog หนึ่งวัน แล้ววันนี้ก็ทำงานสองงานเลย งานแรกไปทำอีเวนท์ที่ไอคอนสยาม แล้วก็งานวันงานที่สองก็คือที่โรงเบียร์เป็นงานประจำครับทุกคน วันนี้เราก็จะพามาดูบรรยากาศทั้งที่ทำงานทั้งสองที่เลย ก็จะมีถ่ายแค่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ที่สองที่โรงเบียร์ก็จะเจอ บรรยากาศทุกอย่างของฟีฟ่าแล้วก็จะดูบรรยากาศเขาดาวน์แล้วก็จะดูทุกอย่างของโรงเบียร์เป็นที่ประจำของฟีฟ่าเอง
ทำงานข้ามปีครับ
ทำงานข้ามปีเวอร์ไม่ต้องหยุดกันหรอกทำงานเหมือนเบนนี่สิบล้าน
เป็น
โอเค จะขอตัวไปอาบน้ำก่อน
สายแล้วค่ะ
สายแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนจะออกนี่ เราก็ต้องเล่นกับลูกก่อน เล่นกับลูกบ้างอย่างเงี้ย พอเห็นกล้องก็จะเดินมาแบบนี้กันหมด ลักกี้มะลิ มาทำงานก่อนนะ นี่ดูทุกคน แมวบ้านของฟีฟ่าเอง ตัวรับแขก แล้วก็ตัวนี้ตัวแรกของบ้านทุกคน น่ารักสุดๆชิอนลิขอมือหน่อย ขอมือหน่อย โชว์หน่อยเร็ว แง่
มันไม่มีของกินให้ฉัน
โอเค ไม่มีของ ไม่มีของกินก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วเราก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานกัน วิหน้าบ้านลุกหน่อยนะ น้องหญิงไหน โชว์หน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็สายแล้วด้วยอุ้ยตดเหรอ อุบาทมาก เจอกันอีกทีก็คือไอคอนสยามเลยนะครับทุกคน บ๊ายบาย นี่นะครับ ก่อนเราจะเข้าไปไอคอนสยามเราก็จะแวะซื้อไข่ปิ้ง หรือไข่ลวกนี่ นี่ เออ เออ ยังไงบดบด อร่อยมาก เมื่อวานเรามาทำงานแล้วหนึ่งวัน วันนี้คือวันที่สอง เราก็จะแวะซื้อไข่ก่อนเข้าไอคอนตลอด จริงๆตรงนี้จะติดมาก แต่ตอนนี้คือโล่ง เพราะว่า คนกรุงเทพเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหมด เหลือแค่พวกเรานี่แหละ ที่ทำงานอยู่ และคืนนี้เราก็จะลากยาวถึงเช้า ใครมาหน้าไอคอนสยามก็แวะซื้อลุงได้นะครับ เช้าๆ แต่งหน้าเสร็จแล้ว เหลือใส่ชุดใช่ไหม โอ้วันนี้ฉ่ำมาก แต่งตัวเป็นอะไรครับวันนี้
เลโก้ค่ะ
อ๋อเป็นตัวเลโก้เหรอ เนี่ย แฮะ แฮะ นี่เป็นเออเป็นไงวันนี้ ฉ่ำอยู่นะ เดี๋ยวรอดูตอนใส่ชุดทุกคน
เย้
เสร็จงานแล้วครับทุกคน
แล้วก็กำลังจะเดินทางไปโรงเบียร์ต่อ
ใช่เจอกันที่โรงเบียร์ งานที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อด้วยงานที่สองไปเข้าดาวกันที่โรงเบียร์ครับ ล้างหน้าเสร็จแล้วทุกคน เพื่อนร่วมชะตาถ่าย YouTube ชื่ออะไรคะ ชื่อพี่ตาค่ะ ติดตามไอจีได้ตรงนี้นะ เดี๋ยวขึ้นให้ เออ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะถามว่าย่อมาจากอะไร
พี่ตาอ๋อเขาชื่อมอส พี่เขาชื่อมอสครับทุกคน แต่ว่าที่เรียกตาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโชว์ความสามารถพิเศษบนเวทีก็คือตาแยก ตอนนี้เราก็ต้องแต่งหน้าใหม่กัน
แต่งหน้าชายนะคะ
แต่งหน้าชาย นี่เวลาแต่งหน้าเราก็จะมีเสียงงุ้ยงุ้ยงุ้ยข้างหูนะทุกคนนี่ เนี่ยมาอยู่ตรงนี้มาเอานี่นี่เร็ว
แล้วทุกคนจะดูจะมีเริ่มจากคนที่พูดไม่หยุด
เออจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะกวนตลอดเวลา น้องก็จะอยู่ทั้งคืนนะครับวันนี้เขาดาวกับเรา แล้วก็ตัวตึงอีกคนยังไม่มานะจ๊ะ รออยู่ไม่รู้ไปไหน เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวขึ้นสองทุ่มสี่สิบห้าโชว์แรกตอนนี้สองทุ่มสิบห้าแล้ว เราจะมีทั้งหมดห้าโชว์และอีกสิบเพลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศหน้าเวที แล้วก็อาหารของโรงเบียร์
อร่อย
ให้ทุกคนดู ว่ามันอร่อยแค่ไหน
ใช่ไม่เคยซื้อกินเองด้วยนี่พูดเลย
อืม
ว่ากินของลูกค้าตลอด
ไม่ได้สปอนจาก ไม่ได้สปอนจากโรงเบียร์ด้วยแต่เราอยากถ่ายให้เพราะเราเป็นเป็นแดนเซอร์ของที่นี่
ใช่ ใช่แต่สปอนโรงเบียร์เข้าได้นะ
มาแล้วทุกคน
ตัวตึง
อ้าวนี่แนะนำตัวก่อน
เกนจิ
เนี่ยคนนี้แหละที่เราบอกที่อยู่ในคลิปที่แล้ว
ทุกคนรู้จักไหมครับเป็นพาหนะของนารูโตะ
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรหรอจำเราได้ไหมเรายังจำตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่าสวยขึ้น
ฮะ เอาดี ทุกคนช่วยหน่อยช่วยโหวตหน่อยสวยไหม
ก็ต้องโหวตอยู่แล้วใครใครโหวตไม่สวยใครบ้านบึ้ม
เออ ใช่เพราะเขาอยู่ปัตตานีเขามีอาวุธพวกนี้
เขาบอกว่าเขาคืออ้ำปัตตานีเออ ใครบอกไม่สวย
เออสวยสวยที่มาของคำว่าสวยแต่มึงคือเนี่ยคนนี้แหละ อันนี้นะทุกคน บรรยากาศในห้องแดนเซอร์ผู้ชายมันก็จะประมาณนี้แหละ
ตอนนี้ฟีฟ่าก็น่าจะถ่าย vlog ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ว่าวันนี้เป็นคือ vlog หนึ่งวันของฟีฟ่าฟีฟ่า ทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะไปสมทบที่ร้านนะ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวบรรยากาศให้ดู นะว่าข้างหน้ามี โชว์มีอะไรบ้างอาหารเครื่องดื่มเป็นยังไงนะ แล้วก็ตอนนี้ฟีฟ่าก็น่าจะโชว์อยู่เพราะว่าเราไปเลท จริงๆนัดกันไว้ทุ่มหนึ่ง แต่ว่า เราติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยตามไปตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วฟีฟ่าก็น่าจะโชว์อยู่ตอนนี้ อ่ะตัดไปที่โชว์ฟีฟ่าเลยครับ
โชว์สองไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะแบตหมด
เห็นเห็นอย่างทุกคนว่าวันหนึ่งฟีฟ่าต้องทำอะไรบ้าง
ใช่
เดินข้ามทะเลทรายกี่พันไมล์
ไปเรื่อยเห็นหรือยังเหมือนกันพี่อาจอะ
อะไร
ใครคิดเรื่องคนอื่น
นี่นี่คือคนที่แกล้งคนอื่นไปทั่วนะครับ แกล้งทุกคนครับขนาดแม่ผมเขาก็ยังแกล้ง
อ๋อ <laughs> แล้วก็นี่เหมือนกันทุกคนเปลี่ยนชุดทุกเพลง
นี่คือคอตูมเรา
เหนื่อยรอบสองรอบสามใส่เสื้อไว้กางเกงก่อน
และนี่คือคอตูมของเรา
เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซ้อน
และนี่คือการทานรูด
ทารูด what is a ทารูด
ทานรูดแปลว่าอะไร
รูดคือภาษา
แปลว่าอย่างภาษารัสเซีย
รัสเซียบอบอกเข้าใจ
พี่ฟ้าว่ามันขึ้นเต้นได้ไหมอะดูดูชุด
ได้
ได้
เหนื่อยหน่อยนะทุกคนพาลูกมาทำงานด้วยอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เจอกัน โชว์สามบนเวทีครับทุกคน
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเบียร์แล้วครับเมื่อกี้ ฟีฟ่าโชว์เสร็จไปแล้ว แล้วเดี๋ยว ผมสองคนเนี่ยก็จะมา รีวิวอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกันนะตอนนี้แต่ว่า รอเมนูนิดนึงครับ เดี๋ยวเมนูกำลังมา
เพลงที่สี่แล้ว กำลังจะหมดแล้ว
นี่แบบยังไม่คอมพิว
อ่าแล้วใครไม่รู้ที่ที่พี่อาจอย่าแล้วขอช่วยแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
ตายโหงแล้วเมื่อกี้หนูก็รู้ได้พี่
ตายโหงเลยเหรอ
ต่อได้ แล้ว
ตายโหงตายโหง
เต้นอยู่นะ
ก็ว่าอยู่ทำไมตีนตุ๊กแกมันแสบหนังโคจังโอ้ดูหน้าด้วยจ้า
ไหม นี่ น้องน้องประกวดมิสยูนิเวิร์สมาไทยแลนด์ล่าสุดได้รองอันดับสองนะ
อ๋อแล้วขนาดขนาดพี่ไปเต้นยังถามว่าฟ้าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่า
เออพี่พี่อาจคิดดู
เออ เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเออพออยู่ยังเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าหนูรีบลุกไปเลยถือว่าเออหน้าออกเหมือนขนตางอน
มีแต่คนทักหนูว่าหนูเป็นลูกครึ่ง
ออกแขกแขก <laughs> ลูกเขาเสร็จปุ๊บออกเหมือนแขกขาวขยี้กว่าด้วย
แม่
ไปค่ะเจอกันโชว์โชว์เท่าไหร่
สี่
โชว์สี่พี่โบยเจอกันบนเวทีครับ
ขาหมูเยอรมันอร่อยมากเราสั่งมาแล้ว เดี๋ยวมารอกินกัน และนี่ครับก็คือขาหมูเยอรมันครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลอง ชิมรสชาติให้ดูก่อน ลองลองชิมให้ดูนะ เป็นไงครับเป็นไงครับ อร่อยมาก เป็นไงรสชาติ เฮ้ยสัตว์ เอาดีๆ หยอกหยอกนะครับอร่อยอร่อยใช่ไหมฮะ
เป็นไงบ้างคะจบแล้วโชว์สุดท้ายเป็นไงบ้างไหน
สวยมาก
คน ถามทุกคนหน่อยถามทุกคนหน่อยเป็นยังไงบ้างเร็วเร็วเร็ว
เบ้ เบ้
ถามหน่อยถามทุกคนหน่อย
เอามาเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
คือเป็นไงบ้างทุกคน
เหนื่อยไหม
อีฟ้ามันไกลเกิน
เมื่อกี้ลง ยูทูบหน่อยนะอยากอยากรู้ว่าพี่แบงค์จะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นสุดๆเลย กลัวจะตกมากๆเลยค่ะ
ทำไมไม่ตกวะคุณพูดแบบนี้
เออ
เฮ้ยทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันไหมคะ
แต่วันนี้ได้ล้างแค้นน้ำหญิงอยู่นะ ได้เหยียบยุง
เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ว้า
ไหนไม่เอา
อีชิบหายเข้ามาใกล้เกิน
เอาเราต้องถามบรรยากาศยังไงว่าเต้น
บางทีเขาก็นักข่าวก็ควรมีมารยาทเว้นห่างนิดนึงโควิด สิบเก้า เนาะ
พี่นี่มันเป็นเลนวายเนาะ
อะไร
เป็นไงบ้าง พี่อาจก็ตอบนี่เหนื่อย
เอาละ
เป็นไงบ้างคะจุดสุดท้าย
อีชิบหาย เลิศเลิศเลิศปังป๊ะป๊ะป๊ะ
เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมขึ้นสลิง
ไม่เหนื่อยครับตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้น
เราเห็นรู้จมูกจมูกเยอะมาก
ผมไม่สูบตากันเลยอ่ะตาดิ
ไหนเอาไปเมื่อกี้
พี่ฟ้า
เอามาอีกแล้วหนึ่งคน
ดูดูพี่ฟ้าตอนตอนไม่มีสัญญาณ
ฝากติดตามด้วยนะทุกคนนี่
สภาพ
ช่องใครครับช่องใครเนี่ย
ช่องฟีฟ่าอิทธิพัทธ์ครับ
อ่า เป็นไงบ้างอาหาร หา
อร่อย
กินอะไรอ่ะ
หญ้าทอด หญ้าทอด
ผักบุ้งไอ้ควาย นี่เย็นตาโฟอร่อยมากอันเนี้ยเลยขาหมูเยอรมันตะวันแดงอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมนะอาหารโรงเบียร์มันดี เดี๋ยวหลังจากนี้ป้าจะเต้น backup อีกสองเพลงแล้วก็รอโชว์ โชว์เขาดาวอีกโชว์หนึ่งโชว์ใหญ่เขาดาว หลังจากเขาดาวมีเต้นอีกสองเต้นอีกเพลงเดียวแล้วก็ยาวเลย เดี๋ยวจะลงมาหาเพื่อน ขอกินก่อนเต้นอีกเพลงนึง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนสุดท้ายอ่ะ สภาพฟ้องอ่ะจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ยังไม่เริ่มกินอ๋อก็เคยมีคลิปลงแล้วนี่คลิปแรกของช่องอ่ะ วันเกิดพี่บอลอ่ะ บ่ายเจอกันเดี๋ยวเต้น backup ก่อน สอง เดิน พี่อาร์ตหมดแก้วก่อนหมดแก้ว กินได้หมดเนาะ
เสียงปรบมือให้โชว์ด้วยนะคะช่วงนี้มาเริ่มนับถอยหลังกันนะคะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคน
ใช่ รอดหยัดหยัดหยัด รอด รอดรอด แดกเลยแดกเลย
แดกเลยเก้ายี่สิบก่อน
โอ้
ดีกว่ากินฟรี อีพงยา มึงด้วย
เลิศมากเลิศมากเลิศมาก
ยี่สิบก่อนเพราะเราอยู่ยาว
เลิศมาก
เอาตังค์ให้ตัวเองนี่ ใคร
ใครป้า
เอา
ต้องสั่ง
เอาตังค์ให้ตัวเอง
เอากำไรอยู่
เย้รวยแล้ว
เออ
ประเดิมหายไปนานไป
แต่ว่านานๆนานๆเราอยู่กันนาน
กูไหมเอาเอาไปก่อน อย่าดูถูกเงินน้อย ไอ้ตา
ๆเจ็ดสิบแล้ว
จะร้อยแล้วจะร้อยแล้ว
อ่า บอกแล้วไม่น้อยอยู่ได้นานๆเลิศอ่ะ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 
หน้ามานี่หน้ามานี่หน้ามานี่ หน้ามานี่อ่ะ มาเร็วมา เออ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  เออเออ
เอาวันพี่ใหม่เอาวันพี่ใหม่
นับใหญ่เลยนับใหญ่เลยโอ้ย โอ้ย
เอา มาใหม่แล้ว ขอกินหน่อยนะคะ มันได้แบบ มันดีอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า อ่า อ่าไป
เออตาลอย
อ้ำอ้ำ มันนี่มันนี่เออ มีแนะนำด้วยตอนต้นคลิปอะว่าทำไมถึงชื่อพี่ตา เมื่อกี้เข้าใจแล้วว่าทำไม เติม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  ด้วย หมดแล้วไม่เป็นไรพอแล้ว เพื่อนกูเลิศไอ้เหี้ย มันลายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉัน ช่วยสา หมุนขวดก่อนไอ้เหี้ย
อีมาเก่ง
Happy New Year ครับเพื่อน
เอ้าไหนบอกไม่เมาอ่ะ ไม่เมาไม่เมาแล้ว
เมาไหมเมาไหม อ้าว อุ้ย ไม่เมามึงฟ้องไม่เมาแปลว่าเมา เมาไหม เออ ไปต่อชวนไปต่อด้วยมึงกูไม่เคยเจอมันชวนกูไปต่อ
ชวนไปต่อไปต่อที่ไหน
อะ
บูลลี่กูอ่ะ
เบียร์โซรสดีดนตรีอลังการอาหารอร่อยพบกันบ่อยๆที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง
เลิศมาก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอเค
ไม่เคยเมา
โอเค
ผมไม่เคยเมาคน
ใช่ไหม
ว่าอีสานบอก
ตกใจไหมตกใจไหม
บอก
เสียใจไหมเราไม่เราไม่ได้ไปเที่ยวเขาดาวเนาะ
ไปต่อหรือเปล่าไปต่อหรือเปล่า
เออสงสารเนาะคนทำงานกลางคืนมันก็เป็นแบบนี้แหละเหมือนเรานั่นแหละ
จริงครับ
อันนี้ยังไม่ได้หยุดเหมือนกันครับพรุ่งนี้ ไม่มีวันหยุดรู้ยังกูยังไม่ได้ดีลให้เพื่อนกูรอก่อนนะ
เออแต่ฟองชอบแต่ฟอง
สองสี่สองสี่สี่เก้าแปดเก้า
อ่าเห็นไหม
รอก่อน เมื่อกี้กู
อุ้ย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 
เมาไม่เมาเมาไม่เมาสรุป
วัดชี
อ๋อ
ไอ้เยี่ยวอีดอกไม่ใช่มาตี
แล้วปวดแล้วปวดฉี่เกี่ยวที่อะไรล้มเมื่อกี้
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรเหรอ
กุ๊กกิ๊บ
อีกิฟ
กุ๊กกิ๊บพี่กุ๊กกิ๊บ
อ่า
กุ๊กกิ๊บพี่
น่ารักสุด
พี่หนูชอบมาก สุด
โทษครับ
กูไปไหนกูก็ชอบเขาหมดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หิวน้ำเหรอหิวน้ำเหรอ โอ้โห พนักงานโรงเบียร์นี่มันกินดุว่ะ
น่ากลัวมากกูจะกินช้าง
โอ้ย
อ๋อ
ชอบสร้างเรื่องให้กูนะ กูไปไหนกูก็ชอบเขาหมดอ่ะไอ้เหี้ยกลายเป็นคนใจง่ายไปแล้ว
อุ้ย ภาพนี้มันย้อนมาวันวันนั้นวันเกิดพี่บอลอ่ะ
ใช่
พี่ป้าไปนะ
ใช่ไหม
มึงชอบปั่นกูอ่ะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะมันเหมือนแบบ
เออ
นั่งวีลแชร์
แฟด
อาจจะไม่มีจริงก็ได้เออ
เออ
อ๋อทำอะไรทำจะทำอะไร Happy New Year ครับ
โอ้ โห โอ้โห
New Year จ้า
ไอ้เหี้ย
นั่งก่อนนั่งก่อนของเท้า
โอ้โห
ไหนโรเซ่ อร่อยก็ต้องกินให้หมดเนาะเพื่อนเนาะ
โอ้โห
สี่คนก็กินให้หมด จบคลิปเลยไหมจบคลิปเลยไหม
เดินไปจบนอก
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันด้านนอก โอเคครับทุกคนบทสรุปของวันนี้ก็คือ เมา
นิดหน่อย
แต่ว่าพี่ฟ้าจะยังไงอะไรต่อยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าปิดท้ายคลิปวันนี้ก็แล้วกันก็คือปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อะไรที่ไม่ดีในปีเก่าก็คือทิ้งกันทิ้งไปทิ้งไป
เงิน
แล้วก็ปีใหม่เริ่มกันใหม่ ขอให้เจอในสิ่งเจออะไรในสิ่งที่ดีสุขภาพแข็งแรงแล้วทำอะไรดีๆเออโอเคดีๆทุกอย่าง
เออขอให้คุณพี่สุขภาพดีมั่งมีเงินตายการงานก้าวหน้าเท่าไรชื่นชมให้สุขสมหวัง
ดีอะไร อะไรก็ได้ด้วยอะไร ด้วยความรวยรวยรวยดูออกปะ
รวยรวยรวย ขอตัวไปกิน
ดู ดูออกปะว่าเป็นอะไรเป็นยังไง
เออ
ขอตัวไปดื่มต่อ
ดูออก ดูออกไหม
ลิ้นลิ้นไม่ไหวแล้วนะมึงอะ
อะไรลิ้นไหวลิ้นไหวอยู่
เออ
แต่ว่าก็ยังต่อนะเพราะว่านานๆอุ้ย
ปกติ
เออ นานๆได้กินอะกินทุกวันอะยังไง ไม่มีพักไม่มีพักเราก็ไม่ต้องพักหรอก เจอกันเจอกันนะคลิปหน้าเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนแล้วก็
กดแชร์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ไว้เจอกันบ๊ายบาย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 
มึงว่า มึงว่าฟ้องเมาปะวะ
ไม่เมาอีเหี้ยมันบอกมันไม่เมา มันไปต่อ มันอยากไปต่อ
ถ้ากูเมาอ่ะกูต้องนอน
เออ เออ
โอเค
ไม่เคยเมา ผมไม่เคยเมา
เมาไหมเมาไหม
ถ้ากูเมาอ่ะกูต้องนอน
เออ เออ
ถ้ากูเมาอ่ะกูต้องนอน
เออ เออ ดูอะไรอ่ะ
ขี้นก มึงขี้มีตั้งเยอะอ่ะ